ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ ก็กลับมาเจอกับออมกันในช่อง AOMNTP Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ตามหัวข้อคลิปเลยว่าเราจะมาทำ favorite makeup of the year ในปี 2023 กันนะคะ อันนี้คือคัดมาแล้วเป็นหมวดหมู่งานผิวงาน skin งานตาต่างๆ เนาะทำการบ้านมาเยอะมากคือแบบมันเลือกยากมากจริงๆ ก่อนไปดูนะคะ ขอ disclaimer เหมือนเดิมว่าสินค้าเหล่านี้หรือว่าทุกชิ้นที่ออมพูดในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ออมใช้แล้วออมชอบใช้แล้วมันเหมาะกับออมออมใช้แล้วแบบออม happy ออมก็เลยเอามาบอกต่อเพื่อนๆนะคะ อาจจะแบบไม่ได้เหมาะกับทุกคนหรือว่าอะไรยังไงเพื่อนๆสามารถเอาสิ่งที่ออมพูดเนี่ยไปดูรีวิวเพิ่มเติมได้ว่าเออเหมาะกับตัวเองไหมอะไรแบบนี้นะคะ โอเค ก็ไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นตัวที่ออมใช้ prep ผิวก่อนแต่งหน้าในทุกๆ ครั้งจริงๆ แล้วก็เป็นตัวที่พูดมาหลายปีแล้วนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย Bobbi Brown นะคะ Vitamin Enriched Face Base นะคะ อันนี้จะหมดกระปุกที่ 3 แล้วนี่ คือใช้ทุกวันจริงๆออมรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่เตรียมผิวได้ดีมากๆสำหรับออมนะคะ มันเติมให้ผิวดูแบบอิ่มๆดี แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นให้กับผิวแบบพอดี แล้วออมรู้สึกว่าออมใช้แล้วเครื่องสำอางติดทนมากยิ่งขึ้น อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าออมไม่ได้เป็นคนแบบแต่งหน้า full option อะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องสำอางมันก็อาจจะแบบติดทนบ้างไม่ติดทนบ้าง ซึ่งออมไม่ได้ซีเรียสนะตรงนั้น แต่ว่าใช้อันเนี้ยแล้วมันรู้สึกว่ามันติดทนขึ้นจริงๆ พวกงานผิวต่างๆ อะไรแบบนี้นะ ต่อมาจะเป็นหมวดงานผิวนะคะ จะเป็นหมวดรองพื้นหรือว่า base งาน skin ต่างๆเนาะ ตัวแรกก็จะเป็นอันนี้เลย เป็นฟิลเตอร์ของตัว Charlotte Tilbury ซึ่งอ่านชื่อไม่ได้แล้วเพราะมันลอกไปหมดแล้วนะคะ ออมชอบตรงที่ว่ามันทำให้ผิวดูแบบดู glow ขึ้น แต่ไม่ได้ให้การปกปิดอะไรใดๆทั้งสิ้น ส่วนมากออมจะเห็นเขาใช้เป็น base ก่อนแต่งหน้าเพื่อให้ผิวมันดูสวยหรือว่าผิวมันฉ่ำวาวใช่ไหม แต่ว่าออมมาใช้เป็นแบบตัวเดียวโดดๆเลย แล้วออมก็ happy มาก มันเป็น my go to everyday ของจริงที่แบบใน everyday look ของออมอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยใช้ทุกวันจริงๆ ซึ่งจะหมดแล้วแล้วก็ซื้อซ้ำแน่นอน มันจะให้ feel แบบงานผิวกระจกงานผิววาว แต่ไม่ได้เป็นเม็ดใช่ ก็เลยชอบมาก มันไม่เหมือนเราทา glitter บนหน้า แต่มันเหมือนแบบผิวมันเงาเล่นแสงสวยอะไรเงี้ยทุกคน ต่อมาเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ออกงานเป็นรองพื้นลูกรักสำหรับการออกงาน ลองมาเยอะแล้วแต่สุดท้ายก็จะกลับมาตายรังที่เขาก็คือเจ้านางตัวนี้ค่ะทุกคนเป็นรุ่น Radiance Skin Foundation SPF 30 PA 3บวกคือออมอะปีที่ผ่านมาออมไปงานแต่งเยอะมาก แล้วก็ต้องแต่งหน้าที่มันแบบแน่นกว่าปกติมากๆอะไรเงี้ย ออมก็เลยใช้ตัวนี้แล้วก็ชอบมากๆทุกคนคือทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าตัวนี้มันเป็นรองพื้นงานผิวที่แบบเนียนแต่ให้การปกปิดแล้วก็ดูแบบเป็นผิว มันสามารถบิวได้คือใช้น้อยก็จะเป็นงานผิวแบบ skin ที่ดังได้รับการปกปิดอยู่ แต่ถ้าสมมติแบบใช้เยอะก็จะเป็นการปกปิดที่แบบฟูขึ้นมา ส่วนตัวออมจะชอบใช้น้อยๆ คือไม่ได้เน้นการปกปิดมาก แต่ผิวมันสวยขึ้น แต่ยังปกปิดอยู่นะ ปกปิดเยอะที่สุดในบรรดาที่ออมพูดมา ใครที่มีรอยสิวอะไรเงี้ยก็คือใช้ได้นะคะ คือใครจะใช้เป็น everyday look ก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวออมออมจะชอบใช้เขาเวลาออกงานเป็นแบบกันตาย แต่ถ้าใครที่แบบเฮ้ยต้องการการปกปิดหน่อยสามารถใช้นี้เป็น everyday look ได้เลย นั่นแหละทุกคนเป็นรองพื้นงานผิวแต่ยังปกปิดอยู่ปกปิดได้เยอะด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบออมรู้สึกว่าผิวมันสวยอะ่ะ เออ ก็เลยเหมาะกับการออกงานมากๆ หรือแบบ everyday look สำหรับเพื่อนๆได้อะไรอย่างงี้นะคะ ถ้าชอบการปกปิดขึ้นมาดีทุกคนอวย ต่อมาเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์ออมจะแยกเป็น 2 อันก็คือสำหรับใต้ตากับรอยสิว ซึ่งใต้ตาทุกคนก็น่าจะเห็นกันแบบบ่อยๆ ในทุกๆคลิปที่ออมใช้แต่งหน้า อันนี้คือจะหมดแล้วเป็นแท่งที่ 2 ซึ่งออมมีแท่งที่ 3 สต็อกไว้แล้ว มันดีมากทุกคน Kosas ตัวนี้คือดีมาก ออมใช้สีเบอร์ 5.5O นะคะ ค่อนข้างเข้มกว่าผิวนิดหน่อย แต่ว่าส่วนตัวชอบ คือมันก็ทำให้แบบใต้ตาดูหายไปได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าชอบที่มันเป็นงานผิวไม่ crack แล้วก็ไม่ค่อยตกร่อง คือมีตกร่องบ้างถ้าแบบไม่ได้เซ็ตแต่ถ้าเป็นไปได้ทุกคนก็ควรเซ็ตแป้งใต้ตาเนาะ มันเป็นงานผิวที่สวยอะมันกลืนไปกับผิวจริง ๆ มันสวยมาก มันเป็นเนื้อคอนซีลเลอร์ที่ดีมากๆสำหรับใต้ตา แต่ว่ารอยสิวอะไรอย่างเงี้ย รอยดำ รอยดำจิ๋วๆเล็กๆ ยังได้อยู่ แต่ถ้ารอยดำที่มันแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยอะมันไม่อยู่ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะกับใต้ตามากๆ I love ต่อมาเป็น Hourglass นะคะ อันนี้ก็คือพูดมาไม่รู้กี่ปีแล้วเหมือนกัน ซึ่งมันดีเหมือนเดิม ยังไม่มีอะไรมาล้มล้างเขาได้นะคะ ให้การปกปิดดีมากๆ รอยสิว รอยดำ รอยแดงเอาอยู่หมด คือมันตึบ แต่มันยังมีความเป็นผิวอยู่ คือมันจะหนากว่าตัว Kosas แต่ก็ยังเป็นผิวอยู่ เหมาะสำหรับรอยสิวหนักๆ อย่างช่วงที่ออมเป็นสิวที่คางอะไรเงี้ย ออมใช้อันเนี้ยก็คือกริปเหมือนแบบไม่เคยมีรอยอยู่เลย แต่ถ้าเป็นพวกรอยนูนมันก็จะยังเห็นความนูน แต่พวกสีหรือ texture อะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยเห็นเลย คือมันปกปิดดีมาก เหมาะกับรอยสิวมากๆ ไม่รู้จะอวยอะไรเนาะ เพราะว่าเขาก็คง mass อยู่แล้ว ใครที่แบบยังไม่เคยลองใช้แล้วตัดสินใจอยู่ แล้วชอบเนื้อประมาณนี้ที่มีความเข้มข้นหน่อย ปกปิดดีหน่อย แล้วก็ติดทน อันนี้ค่อนข้างติดทนนะคะ ติดทน ก็ลองดูใครที่ตามหาคอนซีลเลอร์ลักษณะประมาณนี้นะคะ ลองดูตัวนี้ได้เลยเลิศต่อมาเป็น bronzer นะคะ bronzer หนึ่งเดียวในใจนะตอนนี้ก็คือตัวนี้เลยออมไม่แน่ใจว่าเขาอ่านว่าเซอิหรือว่าอ่านว่าอะไร ออมซื้อมาเพราะออมเห็นแบบต่างชาติเขาแบบวื้อวึนอื้ออึงกันแต่มันไม่ mass ในไทยนะ แต่มันดีมากเลย อันนี้เนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างพอดีมากๆสำหรับการทำ bronzer ของออมเนี่ย คือผิวเขาสวย มันเป็น bronzer ที่สีพอดีมาก สีออมใช้เป็น medium bronze นะคะ คือมันเข้ากับผิวออมมากๆ แล้วมันทำให้แบบดูบ่มแดดจริงๆ ตลับเบิ่มบึมบัมมาก ไม่รู้จะหมดชาติไหนเหมือนกัน แต่คิดว่าแบบคุ้มเงินตรงที่ว่า โอเคมัน1,000กว่าบาท แต่มันแบบน่าจะใช้ได้นานนะคะ ก็เลยชอบมาก ต่อมาเป็น contour นะคะ ซึ่ง contour ออมใช้อยู่อันเดียวเลยในปีนี้ คือทุกคนจะเห็นแหละว่าออมใช้อยู่อันเดียวแบบจริงๆ ก็คือตัวนี้นะเป็น Charlotte Tilbury Hollywood Contour Wand นะคะ น้องจะมีความเป็นเนื้อน้ำๆที่ see through แล้วสีที่ออมใช้อะมันจะค่อนข้างเข้มหน่อย มันก็เลยจะให้ความ sharp ที่ค่อนข้างชัด แต่มันเป็นความ sharp ที่ see through ด้วยความที่เนื้อมันเป็นน้ำๆตัวนี้คือเกลี่ยง่าย สีสวย ออมชอบใช้คู่กัน พอใช้คู่กันปุ๊บหน้ามันจะดูแบบบรอนซ์เหมือนไปอาบแดดมา คือทางออมชอบมากเนี่ยประมาณเนี้ย เหมือนแบบหน้ามันมีกรอบขึ้นมา แต่มันมีกรอบที่ธรรมชาติ มันยังเป็นงานผิวที่แบบออมชอบอยู่ ก็คือเป็น good combination มาก ๆสำหรับ 2 ตัวนี้นะคะ อันนี้ bronzer อันนี้ contour ต่อมาเป็นแป้งนะคะ ซึ่งแป้งหนึ่งเดียวในปีนี้ที่ใช้มาทั้งปีจริง ๆ ก็คือตัวนี้เลยเป็น Kosas เหมือนกัน สีที่ออมใช้จะเป็น Breezy นะคะ เนื้อแป้งเขาจะเหมือนเป็นแป้งแบบแป้ง bake อะแต่มันเป็นแป้ง bake ที่เนื้อบางๆ มันดีมากทุกคน เป็นการเซตหน้าที่ยังมีความเป็นผิวอยู่ ออมชอบแต่งหน้าแนวแนวแบบที่ทุกคนเห็นก็คือ clean clean หน่อย น้อยๆหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งตัวเนี้ยมันไม่ได้ทำให้ทุกอย่างมันดูเป็นแป้ง มันยังเซตให้ทุกอย่างดูมีความเป็นผิวอยู่ ออมชอบมาก ใครที่แบบเป็นสายเดียวกัน ชอบแต่งหน้าแบบธรรมชาติธรรมชาติ ไม่ชอบอะไรที่มันดูเยอะ ดูหนัก ดูแน่น หรือแบบยังชอบอะไรที่มันเป็นผิวอยู่ หรือใครที่แบบอยากหาแป้งที่เซ็ตแล้วยังดูเป็นงานผิวอยู่ก็ ทำดีทำถึงอายแชโดว์นะคะ มีมาด้วยกันทั้งหมด2 palette ออมจะแบ่งเป็นแบบ palette โทนสีน้ำตาลกับ palette โทนสีชมพู ขอพูดที่ palette โทนสีชมพูก่อน ฉันไปอยู่ไหนมาทำไมเพิ่งได้ลอง ออมได้ลองเมื่อช่วงปลายปี แล้วออมรู้สึกว่าออมชอบมากทุกคน มันแทบจะเป็น my go to palette ได้เลยอะทุกคนคือมันครบมากอะมันมีสีชมพูที่เป็นไล่โทนใช่ไหม ชมพูอ่อน ชมพูเข้ม ชมพูกลาง แล้วก็มีน้ำตาลตัด มี shimmer ซึ่งแบบมันครบแล้วเนื้อดีมาก ODBO ทำถึง อันนี้คือถึงมาก ๆ เลย แล้วจริงๆ เขามีหลายโทนสีนะคะ สามารถไปเลือกเอาได้ แต่ว่าออมชอบโทนสีชมพูอันนี้เป็นเบอร์ 8 เนื้อดี สีสวย ตัว glitter คือสวยมาก อันนี้ออมใช้แต่งออกงานได้เลย สามารถแบบปาดปาดปืดปืดออกสวย ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไร เพราะว่าเนื้อสีมัน blend ง่ายเกลี่ยง่ายมาก เธอราคาเท่านี้อะ ODBO ทำถึง ฉันก็เลยไม่รู้จะทำไงก็คืออวยทำได้แค่อวย แล้วก็ไปซื้อเถอะราคาแบบจำราคาไม่ได้100-200ประมาณเนี้ยค่ะทุกคน มันดีมากอวย ส่วนอีก palette หนึ่งถ้าเป็นโทนน้ำตาล ออมจะหยิบอันนี้มา เป็น Desique ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ว่าออมใช้บ่อยนะ เพราะว่ามันเป็นโทนกันตายจริง ๆ เป็นโทนน้ำตาลที่ natural มาก แล้วก็อ่อนมากๆ ธรรมชาติมากๆ ไม่มีสีที่มันเข้มแบบเข้มจัดเลย อันเนี้ยเป็นโทนที่ปาดๆยังไงก็ดูแต่งหน้าเป๊ะ คือที่เลือกมา2 palette นี้เพราะรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นโทนน้ำตาลที่ถูกต้องสำหรับออมที่ออมใช้แล้วออมชอบ ส่วนอันเนี้ยเป็นโทนชมพูที่ถูกต้องสำหรับสีผิวออมมากๆ เพราะว่าถ้ามันอ่อนกว่านี้ออมจะใช้ไม่ได้แหละเขาทำมาแบบโทนกลางๆที่มัน work มากค่ะ สาวผิวขาวใช้ได้ ผิวเข้มใช้ได้ ผิวกลางแบบออมก็คือใช้ได้ คือมันไม่ได้อ่อนจนแบบไม่เห็นสีอ่ะ มันเป็นโทนสีที่กำลังดีมาก เป็นโทนชมพูที่ถูกต้องสำหรับออมเลย อันนี้คือแนะนำใครสีผิวคล้ายๆกันก็ไปตำแล้วก็ eyeshadow stick ที่ออมชอบนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นเมลินดาเนาะทุกคน เขาเป็น eyeshadow stick ที่ดีมากมากมากคือมีความเกลี่ยง่าย สีติดทน พอเซตตัวแล้วค่อนข้างติดทนเลย ออมจะชอบใช้ 3 สีนี้ปาดแบบ easy ง่ายๆ ออกงานได้ everyday look ได้นะคะ สี matte จะชอบ 01 กับ 02 แล้วก็สี glitter จะชอบเบอร์ 02 เนื้อดีสีสวยเกลี่ยง่าย แล้วก็ราคาถูก อันนี้คือออมเห็นช่างแต่งหน้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ชื่อดังด้วยก็ใช้ อย่างเช่น palette 2ตัวนี้ก็เหมือนกัน ออมเห็นช่างแต่งหน้าแบบชื่อดังเลยอะหลาย ๆ ท่านก็ใช้อีกเหมือนกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะเป็น NYX Jumbo Pencil นะคะ สีที่ออมชอบจะเป็นสี Cottage Cheese จะเป็นสีแบบขาวๆเลยแบบนี้จะชอบมาทาช่วงแบบหัวตาให้มัน pop up ยิ่งขึ้น หรือว่าทาทั่วเปลือกตาแล้วเกลี่ยได้เหมือนกัน มันจะทำให้ตาดูวาวๆฉ่ำๆนะ ต่อมาเป็นอายไลเนอร์ปีนี้ออมชอบมากๆ อยู่ 2 ตัวนะคะ เป็น Meilinda Skinny Liner นะคะ แล้วก็เป็น Eclipse Super Slim Auto Long Eyeliner คือความต่างมันจะอยู่ที่ Meilinda อันเนี้ยมันจะเป็นโทนสีน้ำตาลที่มีความอ่อนลงมา เวลากรีดแล้วมันจะให้ความหวาน ความนัว ความนวล แต่ว่าตัว Eclipse อันเนี้ยมันจะเป็นน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลช็อกโกแลตเลย มีความเข้ม เวลากรีดมันก็จะมีความชัดมากยิ่งขึ้น แต่ว่ามันดีทั้งคู่ ติดทนทั้งคู่ เขียนง่าย เนื้อดี ลื่น easy มาก ๆ นะคะ ปีนี้ชนะ Tony Moly ไปเลย คือออมไม่ค่อยได้หยิบใช้เลย ก็เลยใช้แต่แบบนี้เพราะมันง่าย ไม่ต้องพกแปรงเพิ่มเติมอะไรเงี้ย แล้วก็ติดใช้ 2 ตัวนี้มาก ๆ นะ ก็ลองดูใครที่ชอบกรีดตาสีน้ำตาลเหมือนกันก็ 2 ตัวนี้นะคะทุกคน ต่อมาเป็นมาสคาร่านะคะ ออมให้ทั้งหมด 3 ตัวในปีนี้ มาพูดที่ตัวแรกก่อน Mood เนี่ยจะให้ความธรรมชาติค่ะ อันนี้คือเรียงเส้นยาวสวย วันนี้ออมใช้ Mood เห็นไหม มันจะมีความยาว ความเรียงเส้น ความแบบไม่ได้จับตัวเป็นก้อน มันจะมีความธรรมชาติ สวยอยู่ คือยังชัดอยู่นะคะ คือชอบมากแล้วก็ติดทนมาก มีความธรรมชาติเนาะ แต่อีกตัวหนึ่งที่แบบวันไหนได้ขนตาจึ้งๆ แบบห้งๆหน่อยอะ่ะ ออมก็จะใช้ตัวนี้เป็น Clio นะคะ Q Lash Super Proof Mascara Volume Curling นะคะ ตัวสีดำอันนี้ ติดทนแบบห้ง แล้วก็แบบขนตามันจะมีความจับตัวหน่อย มันจะมีความแบบขาแมงสาบหน่อยๆ แต่ว่ามันได้ความชัด มันได้ความห้งอะทุกคน อันนี้คือห้งตะโกนนะ แล้วก็ติดทนมาก ก็เลยชอบนะคะ ส่วนอีกอันนึงที่ชอบปัดขนตาล่างจะเป็นของเปีย คืออันนี้เป็นมาสคาร่าของเปียที่เป็นแบบหัวเล็กๆนะคะ ออมจะชอบมาใช้กับขนตาล่าง อันนี้ก็คือปัดอยู่ เพราะว่ามันทำให้ไม่ค่อยเลอะค่ะ แล้วมันก็มีความเป็นธรรมชาติมาก ให้ขนตาที่ธรรมชาติสุดๆ เวลาที่เหงื่อออกก็อาจจะมีแพนด้านิดหน่อย แต่ว่าส่วนตัวคือยังรับได้ คือแบบเช็ดเช็ดปุ๊บก็ยังดูแบบโอเคอยู่ หน้าไม่หยา หน้าดูแบบไม่หง่อมนะคะ ไม่ได้แบบแพนด้าจนดูหง่อมนะ ต่อมาเป็นไฮไลท์หนึ่งเดียวในใจจริงๆ คือ Ever Pink ออมชอบมาก ออมชอบสีเบอร์ 02 ของเขามากๆ มันมีความเป็นธรรมชาติ มันมีความเป็นงานผิว มันมีความอ่ะ อันนี้ยังไม่ได้ปัด ขอลองหน่อย ให้ทุกคนดู มันแบบมันธรรมชาติอะเธอ แล้วมันไม่ patchy มันไม่ทำให้เครื่องสำอางที่ใช้ไปแล้ว แบบเราเซ็ตแป้งไปแล้ว มันดูแบบเป็นก้อนๆ เป็นแบบปื้นๆ อันนี้คือมันธรรมชาติมาก ทุกคนดูนะ ออมเลยชอบมาก มันเป็นงานผิวเหมือนแบบน้ำวิ่งบนผิวอะใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยชาแนลแพง Hince แพงไปก็ลองดูอันนี้นะคะ แต่ตอนนี้เหมือนของมันจะหมด ออมไม่แน่ใจเข้าไปดูมาเหมือนกันทำรีวิวใน TikTok แล้วเพื่อนๆบอกว่ามันหมดแล้ว ก็เลยไปถามแบรนด์แบรนด์บอกว่ากำลังผลิตนะคะ เดี๋ยวกลับมา ฉันก็เลยเอามาพูดได้ แต่คืออยากให้เขา mass มากๆ ออมกลัวเขาไม่ผลิตอีก เพราะออมชอบมาก แล้วมันราคาดีอะทุกคน แต่ให้งานผิวแบบเหมือนฝั่งแบบอินเตอร์ เป็น feel เครื่องสำอางวีแกนอินเตอร์แบบนั้นเลย เหมือน feel Glossier เหมือนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นแบรนด์ไทยอะเออ เรียบร้อยนะคะสำหรับ Favorite ในปีนี้เนาะก็หวังว่าทุกคนจะได้ wish list แล้วก็เสียเงินไปตามๆกันนะจ๊ะ อันนี้คือแบบคัดมาแล้วจริงๆทุกคนยากมากคืออมทำการบ้านเยอะมาก เพราะมันแบบมันต้องเลือกแล้วมันต้องตัดใจจริงๆ มันมีอีกหลายตัวเลยที่เราชอบ แต่ว่าอันนี้คือคัดมาแล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้นะคะ สามารถไปตามๆกันได้ถ้าชอบอะไรเหมือนๆกันเนาะโอเค วันนี้ก็คือต้องลาทุกคนไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย